นอกจากจะเป็นช่วง high season ของการท่องเที่ยวแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ยังเป็นช่วง high season ของอีกอย่าง นั่นก็คือการแต่งงานนั่นเองค่ะ
อืม
ช่วงนี้เห็นหลายคู่นิยมแต่งงานกันเลยนะคะวันนี้ก็เลยจะพาไปดูบรรยากาศน่ารักน่ารักค่ะ
ค่ะ
ของเจ้าบ่าวชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่ยกขบวนขันหมากนะคะ ขอแต่งงานกับสาวชาวไทยค่ะ ที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะคะ แล้วก็ยังจัดงานแบบเขมรโบราณอีกด้วยนะเตย
อืมค่ะ
เป็นยังไงไปชมภาพกันค่ะ เนี่ยแหละค่ะ นายมาเลียนโอลิเวอร์โคชชาวสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ได้ยกขบวนขันหมาก ก็มีเงินสดจำนวน ห้าแสนเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทองคำรูปพรรณหนัก ห้า บาท และขบวนเครื่องเซ่นไหว้ ขบวนขอขมาแบบเขมรโบราณ ไปสู่ขอนางสาวจีรนันท์ดวงใจ บ้านเลขที่ หนึ่งสามเจ็ด หมู่ที่ สี่ บ้านแสไพร ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ โดยมีเพื่อนเจ้าบ่าวชาวสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แต่งชุดไทยแห่ขันหมาก ผ่านประตูเงินประตูทองไปเข้าหาเจ้าสาวค่ะ ก่อนจะเข้าสู่พิธีกรรมการแต่งงานที่มีเครื่องเซ่นไหว้เครื่องสังเวย ทั้งไก่ต้ม หัวหมูข้าวต้มมัด โดยมีพ่อพราหมณ์นะคะ เป็นผู้ประกอบพิธีเรียกขวัญคู่บ่าวสาวค่ะ แล้วก็มีการผูกข้อต่อแขนต้อนรับเขยใหม่ ตามธรรมเนียมปฏิบัติของชาวไทยเชื้อสายกัมพูชา ซึ่งบรรยากาศเนี่ยก็เป็นไปอย่างอบอุ่น แล้วก็สนุกสนานทีเดียวนะคะเรียกว่าความรักเนี่ยไม่มีพรมแดนนะเตย
ค่ะ
แล้วก็ยังได้เห็นภาพบรรยากาศประเพณีแบบเขมรโบราณอีกด้วยค่ะ ใช่ ส่วนช่วงสุขแบบไทยใจพอเพียงวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ค่ะ
มีผืนดินพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเขตปฏิรูปที่ดินนะคะ ซึ่งราษฎรที่ได้รับผืนดินพระราชทานนี้ค่ะ ก็นำไปใช้ประโยชน์อย่างเต็มศักยภาพสูงสุดก็ทำให้ชีวิตงอกเงยและงอกงามตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
พระบิดาแห่งการปฏิรูปที่ดิน เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามได้ในช่วงสุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะค่ะ